คลิปนี้มาส่องเรื่องราวทั่วไปของน้องลิซ่ากันอีกแล้วจ้ะแม่ เริ่มจากอันนี้นะคะ หลังจากที่น้องลิซ่ามาปล่อยคอนเทนต์ของเดนทิสเต้นะคะ เป็นการเปิดเผยเมนูต่างๆ และก็มีการเผยผลิตภัณฑ์สเปรย์ระงับกลิ่นปากนั่นเองนะคะ อย่างอันนี้ค่ะพี่จีนนะคะแม่ๆได้ไปตามรอยแกงส้มกุ้งไข่เจียวชะอม ซึ่งพี่จีนท่านนี้บอกว่าตามลิซ่ามาทานอันนี้ที่เมืองไทยเลยนะคะเนี่ยแล้วเขาก็แบบมีการอธิบายนะคะว่าเราไปกินซุปนี่คือผักตุ๋นกุ้ง แล้วก็ซุปบางอย่างฉันดูเหมือนจะไม่เคยชิมอาหารหลายจานในเมืองไทยเลยแหละแล้วก็บอกว่ามันรสเปรี้ยวหวานและก็เผ็ดนั้นถูกต้องนะ รสชาติกุ้งก็อร่อยจริงๆ ข้อแตกต่างระหว่างซุปนี้กับซุปดงกิงยง โดยส่วนตัวฉันคิดว่ามันไม่มีรสชาติของกะทิฉันคิดว่ามันหวานกว่าดงกิงกงนิดหน่อยแต่ก็พี่เขาบอกว่าฉันชอบมันนะประมาณนี้ค่ะพี่จีนก็คือตามรอยน้องลิซ่านะคะ อันนี้แอดแลมมาอีกแล้วนะจ๊ะแม่เวอร์แปลค่ะช่วงนี้
菜，这个就是臭菜煎鸡蛋，再来一个虾，再来一点汤。
我好像来泰。
ซึ่งพี่จีนท่านเดิมนี้นะคะ ก็ยังได้ตามรอยน้องลิซ่าในการทานยำมะม่วงและก็ตำมะม่วงปลาร้าด้วยนะคะเรียกได้ว่าน้องลิซ่าทานอะไรหยิบจับอะไรก็จะกลายเป็นตามรอยกันหมดเลยค่ะเรียกได้ว่าจึ้งมากๆ
我今儿要两份啊，一份是少辣没有臭鱼酱的，一份是泰国东北人最爱。
ต่อมาค่ะพูดถึงกระแสเพลงของน้องลิซ่านะคะล่าสุดคุณ Anne Curtis ซึ่งเธอเป็นนักแสดงพิธีกรรายการโทรทัศน์ผู้ประกอบการและก็นางแบบชาวฟิลิปปินส์นั่นเองนะ ล่าสุดค่ะเธอได้นำเพลง Moonlit Floor ของน้องลิซ่าไป cover ในรายการ ABS CBN Christmas Special 2024 ด้วยค่ะโหสนุกมากเลยอ่ะเพื่อนๆเหมาะมากๆเลยนะคะ ช่วงเทศกาลสิ้นปีนี้ ต่อมาค่ะพูดถึงเรื่องนี้กันนิดนึงนะคะเพื่อนๆพี่ท่านนี้พี่เขานี่ค่ะไปดูสถานที่ถ่ายทำ Rockstar ของน้องลิซ่านั่นเองนะฉากใน Rockstar นะคะเพื่อนๆโอ้โหก็จะแอบหลอนๆนิดนึงนะแม่นะเรียกได้ว่าทำเพลงครั้งเดียวนะคะก็ยังมีคนตามรอยตลอดเลยล่ะแต่ว่าตอนที่น้องลิซ่ามาถ่ายทำค่ะก็คือคนเยอะไม่น่ากลัวนะคะอย่างไรก็ฝาก stream Rockstar ให้น้องลิซ่ากันได้เรื่อยๆนะคะแม่ๆ
แต่ว่าเข้าไม่ได้อ่ะ ฉากบันไดเลื่อนอ่ะ
และล่าสุดค่ะทางบูการีนะคะเขาได้ปล่อยคลิปวิดีโอของน้องลิซ่าออกมาก็เป็นคลิปเดียวกับที่ก่อนหน้านี้ได้หวีดกันไปแล้วนั่นเองนะคะก็ฝากแม่ๆไปหวีดเต้านี้กันอีกหน่อยนะคะลูกสาวคือสวยมาก Global Brand Ambassador ของเรา present ชูโบกาค่ะที่กรุงเทพมหานคร ต่อมาค่ะน้องเนยนะคะมาเดินรันเวย์เวอร์พี่ลิซ่าตอนที่งาน Victoria's Secret นั่นเองค่ะสวยจึ้งหุ่นดีมากค่ะแล้วก็ชุดแบบสีทองนะคะตัดกับขาวเรียกได้ว่าสวยมากๆค่ะ
Life, oh shit. That's my life, Life, put it on.
ต่อมาค่ะ อันนี้ขอโฆษณาให้พี่จีซูนิดนึงนะคะ ก็เชื่อว่าเพื่อนๆต้องอยากดูแหละซีรีส์ของ BLACKPINK เล่นนะคะ ล่าสุดค่ะ ซีรีส์เรื่อง Newtopia นำแสดงโดยพี่จีซู และก็พักจองมินนะคะ มีซับให้ได้ชมบริการกว่า 240 ประเทศ และก็ภูมิภาค Prime Video จะออกอากาศในวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ เวลา 2 ทุ่ม มีทั้งหมด 8 ตอน โดย 2 ตอนแรกจะออกอากาศในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ และก็หลังจากนั้นจะมาสัปดาห์ละ 1 ตอนทุกวันศุกร์ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถอุดหนุนพี่จีซูได้นะคะเผื่อใครอยากจะดูซีรีส์พี่เขา ภาพโปรโมทก็คือน่ารักน่าชังมากๆค่ะ แต่ว่าใดๆคือแป๊บๆก็จะต้องวิ่งหนีซอมบี้แล้วแม่ จะมีมุมแบบว่าสวีทอะไรให้เราได้รับชมกันแบบฟินๆไหมล่ะคะเนี่ยเพราะว่าต้องหนีซอมบี้ซะละก็อุดหนุนพี่จีซูกันได้นะคะ ซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็รอความเคลื่อนไหวของน้องลิซ่านะคะ หรือว่าน้องลิซ่าอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ในวันคริสต์มาสให้พวกเราได้รับชมกันก็เป็นได้แล้วก็ 31 นี้น้องจะมาเข้าดาวที่ไทยด้วยค่ะ คลิปต่อไปค่ะ ถ้ามีเรื่องราวเพิ่มเติมนะคะ ก็จะนำมาหวีจ้าแม่ๆอย่างไรก็อย่าลืมเข้ามาโหวตงานให้กับน้องลิซ่ากันนะคะสำหรับ Asian Pop Music Award น้องลิซ่าเข้าชิง 2 รางวัลค่ะ รางวัล People Choice Award กับ Best Collaboration นะคะ ขั้นแรกไปกด follow Twitter หรือว่า X นะคะ ที่เขาจัดงานนี่แหละ Asian Pop Music Award 2024 จากนั้นค่ะ รีทวิตโพสที่มีการโหวตให้กับน้องลิซ่านี่ก็จะเท่ากับ 1 โหวตแล้ว แล้วก็กลับมากดการอ้างอิงนะคะ หรือว่า reply ก็จะเท่ากับ 1 โหวตค่ะ แล้วก็ใส่แคปชั่น คือใส่แคปชั่นเข้าไปเลยค่ะว่า repost เท่ากับ 1 โหวตนะ reply เท่ากับ 1 โหวตนะ แล้วก็ใส่คำว่า Best Collaboration Asian Pop Music Award 2024 แล้วก็ People Choice Award ติดแฮชแท็กน้องลิซ่า X โรซาเลียติดแฮชแท็ก APMA 2024 แล้วก็แอดไปที่แม่งานนะคะ ผู้จัดงาน APMAHK ซึ่งแอดก็ไม่รู้นะว่าเขาจะนับอย่างไร แต่ว่าใดๆเราก็โหวตไปก่อนค่ะแม่ๆเอาซึ่งคลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นเรื่องราวทั่วไปของต้าลิสนะคะ ถ้ามีโมเมนต์เพิ่มเติมแอดจะนำมาเล่าให้ได้ฟังต่อ ช่วงนี้ก็จะแบบเป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะแม่นะ เป็นเรื่องราวทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าแล้วกันนะคะ เจออะไรน่าทำลายก็จะนำมาเล่าให้ได้ฟังแล้วกันนะคะ รอน้องลิซ่าเคลื่อนไหวนั่นเอง